สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน ใครเก็บเหรียญแบบนี้ไว้บ้างครับ เหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2533 อย่าทิ้งนะครับใครมีเหรียญปีนี้ เก็บไว้ เก็บรวบรวมไว้เลยนะครับรับซื้อมีเท่าไหร่เอาหมด มีหลายคนนะครับ ไม่รู้ว่าจะนำเหรียญนี้ไปขายได้ที่ไหน ดูนะครับถ้าใครมีเหรียญปีนี้นะ 2533 รับซื้อนะครับ ให้ราคาสูง อย่าทิ้ง นะครับถ้าใครมีเหรียญแบบสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะ โอ้โห ราคาไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับเหรียญปีนี้นะครับโดยส่วนมากแล้วนะครับผู้ชม แบบนะครับบล็อกที่ทำมานะครับจะ ตัวหนังสือค่อนข้างจะ ไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ แต่ถ้าใครมีเหรียญแบบไม่ผ่านการใช้เลยนะ รับซื้อครับ ให้ราคาสูง เลยทีเดียว สภาพใหม่นะ แต่ถ้าผ่านการใช้นะครับ ผมให้เลย 7,000 บาท ผ่านใช้นะ แต่เหรียญต้องอยู่ในสภาพที่สวยงาม หลายคนก็เก็บไว้แต่ไม่รู้ว่า เหรียญนี้มีค่าหรือเปล่าแต่ก็เก็บไว้อย่างนั้นแต่สำหรับผู้ที่เก็บไว้เป็นจำนวนมาก โชคดีครับ ที่นี่รับซื้อ เหรียญไม่ผ่านการใช้ ให้ราคา 13,000 บาท แบบไหน ดูครับ จุดสังเกตได้ง่ายๆนะครับผู้ชมให้ดูตรงเลข50ไทยและเลข50อาราบิก จะชิดติดกันเลยนะครับระหว่างเลข0กับเลข5สังเกตเหรียญทางด้านขวามือก่อนนะครับเหรียญที่มีราคา 13,000 บาท เลข50ไทย และเลข50อาราบิก เลข0นะครับจะชิดติดกันเลย เห็นไหมครับ เหรียญทางด้านขวามือนะครับแต่สำหรับเหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับผู้ชม จะมีช่องไฟห่าง แบบปกติธรรมดาทั่วไป แต่สำหรับเหรียญที่อยู่ด้านขวามือนะครับราคารับซื้ออยู่ที่ 13,000 บาท แต่สภาพไม่ผ่านการใช้นะถ้าผ่านใช้ผมให้เลยครับ 7,000 บาท เท่าที่เคยเห็นนะผู้ชมเหรียญแบบปกติธรรมดาทั่วไป จะห่าง แบบนี้มีช่องไฟที่ห่าง แบบนี้นะครับ โดยส่วนมากนะแต่สำหรับเหรียญที่มีราคาแพง จะต้องชิดติดกันเลย ดูตรงนี้ด้านหลังอย่างเดียวนะครับดูด้านหลังคือหมายความว่า ดูระหว่างเลข50กับเลขไทยเลขอาราบิกนะครับสองฝั่งเลย เลข0ของใครนะครับถ้าชิดติดกันนะครับ รับซื้อนะครับราคา 13,000 บาท แต่สภาพ UNC นะ อันดับต่อไปชมด้านหน้า ด้านหน้าให้ผู้ชมสังเกตคำว่าภูมิพลอดุลยเดช จะชิดใกล้กับพระบรมรูป ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผู้ชมเหรียญทางด้านขวามือ แต่สำหรับเหรียญแบบปกติธรรมดาทั่วไปคือเหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับจะห่าง มีช่องไฟห่างมาก นะครับพอสำเภาเห็นไหมกับเลข9ทางด้านขวามือจะชิดกับพระบรมรูปเลยแต่สำหรับเหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับ หมายถึงแบบปกติธรรมดาทั่วไปจะมีช่องไฟที่ห่าง เดี๋ยวผมจะฝากที่อยู่ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ติดต่อไปถ้าใครมีนะครับ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาของผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับไว้พบกันในวิดีโอหน้าในครั้งต่อไป ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ